มาแล้วครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับ เหรียญย้อนยุคนะครับ ส่งตรงจากวัดเลยนะครับเนี่ยครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เดี๋ยวเรามาแกะให้ชมกันนะครับ สวัสดีวันหยุดนะครับ วันนี้ก็อากาศก็จะครึ้มๆหน่อยนะครับ นี่ครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเหรียญย้อนยุคนะครับ เป็นเหรียญของหลวงปู่ศุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ นี่นะครับ เพิ่งรับตรง จากวัดเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาแกะให้ชมกันนะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2466 นะครับ เป็นเหรียญย้อนยุคนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ก็จะเป็นห่วงเชื่อมเนี่ยจะมีรอยเชื่อมเลยนะครับ เนี่ยครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีรันหมายเลขโค้ดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ อันนี้หมายเลขโค้ดนะครับ ที่หมายเลขโค้ดเยอะแบบนี้ก็คือจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 200,000 เหรียญนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีต่อโค้ดวัดด้วยนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์นิยมเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใดที่สนใจนะครับ ผมก็จะมี อีกประมาณ 4-5 องค์นะครับ ถ้าสนใจก็ทักไลน์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็ขอ ลาตัวไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ